สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีเมษนะคะ เราจะเป็นคลิปที่เตือนนะคะเตือนว่าอะไรที่ต้องระวังแค่นั้นนะคะไม่ได้ว่า แบบพูด ละเอียดยิบนะคะคือเป็นจุดเด่นๆนะคะเป็นจุดเด่นๆของแต่ละ ราศีที่จะต้องระวังกันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะเป็นราศีเมษราศีพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนสามราศีนะคะสามราศีนี้คนลัคนาราศีเมษเนี่ย จุดที่จะต้องระวังเนี่ยนะคะจะมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีความอึดอัดพอสมควร ดาวอังคารเนี่ยกลุ่มลักอยู่จะมีความ เข้มแข็งมีความเหนื่อยความมั่นคงก็จริงนะคะแต่ก็จะมีความใจร้อนความมีโทสะได้ง่ายนะคะโกรธง่ายแล้วก็จะ มีอะไรมากระทบกระทั่ง ได้เยอะอยู่นะคะในเดือนครึ่งเดือนหลังเนี่ยเพราะว่าเรามองเห็นว่ามีดาวเสาร์โยกหลังเขานะคะแล้วเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายครึ่งเดือนหลังเนี่ยย้ายวันที่สิบห้ามิถุนาเนี่ย ก็จะมีดาวอาทิตย์โยกหน้า ลัคนาอีกนะคะส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาได้รับสิ่งเหล่านี้ เต็มๆนะคะโดยที่ เราเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีความยุ่งความวุ่นวายอาจจะมีการเดินทางนะคะอาจจะมีความขัดแย้งนะคะมีความขัดแย้งบ้างนะคะ กับมิตรสหายเพื่อนฝูงได้ด้วยนะคะหรือกับพี่น้องอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง กันได้นะคะรวมทั้งเนี่ยนะคะการติดต่อการสื่อสารนะคะก็อาจจะมีปัญหาได้ด้วยเช่นกันอันนี้เป็นจุดที่ เจ้าชะตาจะต้อง เตรียมความพร้อมเมื่อมีการติดต่อการพูดคุย ที่อะไรที่สัมพันธ์กับเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะหรือเรื่องที่เกี่ยวพันกับการงาน สิ่งเหล่านี้ คุณจะต้องเตรียมพร้อมดีๆเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาเกิดความผิดพลาดนะคะแล้วก็จะส่งผลเสีย ให้กับเจ้าชะตาได้เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อม เตรียมอารมณ์ให้ดีๆถึงแม้เราจะรู้ว่าเราจะหงุดหงิดง่ายร้อนใจง่าย แต่เราจะต้องมีความระมัดระวังตรงจุดนี้อันนี้เป็นจุดที่มองเห็น นะคะว่าจุดเด่นๆของคนลัคนาราศีเมษก็คือ เจ้าชะตาก็อาจจะวุ่นวายเรื่องการงานด้วยนะคะงานเนี่ยอาจจะมีความ ติดขัดบ้างนะคะอาจจะทำให้เจ้าชะตาจะต้องมีการตัดสินใจการแก้ไขอะไรนะคะ ได้นะคะในช่วงจังหวะนี้อันเนี้ยสำคัญ จุดเด่นๆเรื่องงานนะคะ ต่อไปนะคะลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีจุดวุ่นวายที่เกี่ยวพันกับการเงินนะคะการเงินเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่สิบห้าเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน พันธุนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ย้ายเข้ามาสู่ในเรือนกระดุมพระ ร่วมกับดาวศุกร์ตัวตนของเขา ร่วมกับดาวพุธ มีความเข้มแข็ง นะคะมีความเข้มแข็ง แล้วดาวพุธนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะเจ้าเรือนปุตตะปุตตะ แล้วก็กระดุมพระอ่าปุตตะกระดุมพระ แล้ว จะมี ตนุ ตนุ แล้วก็ อลิ ตนุอลิเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้วมันก็จะเกี่ยวพัน เรื่องการเงินอาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับการงานแล้วก็เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ บุตรบริวารได้ด้วยนะคะ ช่วยบริวารเราช่วยบุตรเราอาจจะมีค่าใช้จ่าย เยอะขึ้นนะคะให้เราที่จะต้อง ไปใช้จ่ายกับเขาอะนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นแต่ถามว่าการเงินคุณดีไหมดีค่ะเงินเป็นเกษตรอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายปุบปับขึ้นมา มีอะไรที่จะต้องมาใช้จ่ายโดยที่คุณอาจจะไม่ได้พอใจอะไรมากมายอะนะคะ ตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าเราจะเห็นกระแสของดาวที่ ส่งกระแสถึงกันสัมพันธ์กันแล้วก็สิ่งเหล่านี้ ก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องการงานคุณได้ด้วยนะคะการงานการลงทุนบุตรบริวารใช้จ่ายกับ สิ่งเหล่านี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะราศีที่สาม คือราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนเนี่ยจุดเด่นของเขาตัวตนเขาเนี่ยนะคะก็คือดาวพระพุธเนี่ยนะคะเป็นเกษตรกุมลักษณ์อยู่เนี่ยพลังชีวิตเข้มแข็งปัญหาใดๆเข้ามาแก้ไขได้นะคิดออกแก้ปัญหาออก เพราะว่ามีดาวอาทิตย์ เป็นดาวคู่ปัญญากับตัวตนของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นแก้ไขได้และดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่สมพล อยู่ร่วมกันอยู่ในเรือนตนุเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะดีนะคะคนลัคนาราศีเมถุน แต่ว่านะคะแต่ว่า ตัวคุณอาจจะมีความอึดอัดอยู่นะคะอาจจะมีเขาเรียกว่า จะเป็นในลักษณะที่ว่ามีลาภผลเข้าหาตัวแต่ว่าก็จะ สูญเสียไป ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มองเห็นว่าเจ้าชะตาก็อาจจะ มีความติดขัด มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะคะที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะอาจจะ ยุ่ง วุ่นวายนะคะแล้วก็อาจจะต้องทำให้เจ้าชะตาอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆให้ เขาเขาเรียกว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะมันมันก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตานะคะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีลาภผลขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้ามีงานอะไรที่ติดขัดปัญหาเจ้าชะตาอย่าท้อถอย แก้ไข มุ่งหน้าลุยนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณแก้ไขอะไรสำเร็จแล้วคุณก็จะได้ลาภผลนะคะที่ดี ก็มองเห็นจะเป็นในลักษณะแบบนี้มากกว่าแต่ตัวเราเนี่ยก็อาจจะมีความเครียดนะคะมีความกดดันบ้างนะคะมีความคิด ที่ เหมือนกับ วุ่นวายใจนะคะแล้วมองเห็นว่างานเจ้าชะตาก็จะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตลอดนะคะ งานอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งเสถียรเท่าไหร่ ถ้างานที่มันเกี่ยวพันกับการเคลื่อนมีการเคลื่อนไหวเยอะๆหรือออกนอกสถานที่หรือเกี่ยวพันกับ ต่างถิ่นต่างชาตินี่ก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนะคะแต่ถ้างานที่อยู่ประจำอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะมีการแปรปรวนนะคะให้ทำให้เจ้าชะตาเนี่ย อาจจะต้อง ทำอะไรที่ แหวกแนวหรือออกไปหน่อยนะคะ แล้วก็มันก็จะทำให้เจ้าชะตาเนี่ย คลายความเครียดความกดดันอะไรที่เกี่ยวกับการงานได้ด้วยนะคะ ปัญหาต่างๆก็อาจจะลดน้อยลงด้วย อันนี้มองเห็นนะคะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องการงานไปด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ ก็จะเกิดตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังได้เลยนะคะครึ่งเดือนหลังตัวตนของเราการใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องปรับให้เข้ากับ สิ่งแวดล้อมปรับให้เข้ากับ การงานของคุณด้วยนะคะ มองเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสามราศีในคลิปแรกนะคะ ในเดือนมิถุนายน ครึ่งเดือนหลังนะคะมันจะมีโอกาสปรับเปลี่ยนแบบนี้นะคะเดี๋ยวติดตามราศีต่อไปนะคะว่าจะเด่นในเรื่องอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ